SUZUKI Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 67 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือโชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะจ๊ะ
ไม่รู้จักหยุด ไม่รู้จักพอจริงๆได้แชมป์ก็ได้มาเยอะแยะมากมาย ประสบความสำเร็จไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ มันควรจะอิ่มตัวได้แล้วนะแต่ ไม่ยอมหยุดจริงๆไม่เลิกไม่ลา <laughs> ล่าสุดนะครับรายงานข่าวจากสื่อที่น่าเชื่อถือ อย่าง The Athletic กล่าวว่า เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ กุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมที่จะต่อสัญญาเตรียมที่จะ ยืดสัญญาใหม่นะครับต่อสัญญาใหม่ยืดออกไปอีก1+1 ปี นะครับ1+1 ปีหมายความว่าไงก็เซ็นก่อน1ปีแล้วก็จะมีออปชั่นเสริม <laughs> ออปชั่นเสริมก็คือยืดออกไปได้อีก1ปีนะครับก็เอาตรงๆก็ ประมาณว่าการันตี2ปีนั่นแหละ นะแล้วเมื่อกี้ที่ผมบ่นว่าได้มาหมดแล้วเนี่ยก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ นับตั้งแต่เลื้อยตูดมาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับมา วางตูดอยู่บนเก้าอี้ผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้าเมื่อปี 2016 นะ ฤดูกาลนี้คุมทีมเป็นฤดูกาลที่ 9 นะครับ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่เยอะฮะ6 สมัย นะ8 ปีที่ผ่านมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัย แทบจะผูกขาดเลยดีกว่า ลีกครับนะหรือนะแอดครับเปลี่ยนชื่อไปตามสปอนเซอร์4 สมัย คือถ้าจะเอาเมื่อไหร่ก็เอาได้ไม่เอาก็เอาตัวสำรองลงก็อาจจะ ไม่คิดอะไรมากเพราะว่าไม่ใช่ถ้วยที่มีความหมายอะไรนะฮะสำหรับทีมอย่างแมนซิตี้ FA ครับอาจจะได้น้อยหน่อย อาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับ FA ครับนี่ก็2 สมัย แต่ที่สำคัญนะครับคือ คว้าแชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปหรือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นที่เรียบร้อยครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร หลังจากเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่นาน อันนี้ไม่ได้นับพวกเบี้ยบ้ายรายทางนะฮะอย่าง โลกการกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์อย่างยูฟ่าซุปเปอร์คัพอย่างแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอะไรแบบเนี้ย อันนี้ผมมองว่ามันเป็น มันไม่ได้อยากไม่ควรที่จะนับมาเป็นแชมป์เพราะมันเล่นไม่กี่นัดนะก็เอาระดับเมเจอร์เนี่ยที่เป๊ปคุมแมนซิตี้ได้มาก็นะถ้วยใหญ่ยุโรปพรีเมียร์ลีกนี่ผูกขาด FA ก็แล้วแต่จังหวะส่วนลีกคัพเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ากูจะเอาหรือกูจะไม่เอาถ้ากูจะเอามันก็ไม่ใช่เรื่องที่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับแล้วคุมแมนซิตี้มาเนี่ยโอ้โห ในอาชีพ เฮดโค้ชนะอาชีพผู้จัดการทีมเนี่ย เป๊ปคุมแมนซิตี้นี่นานยาวนานสุดและยังไม่มีทีท่าว่าจะเลิก นะครับ ตอนคุมบาร์ซ่าเนี่ยก็แค่4 ปีนี่ขนาดเป็นลูกหม้อนะฮะเป็นลูกหม้อเป็นสายเลือด คาตาลัน ยังคุมบาร์ซ่าแค่4 ปี คุมบาเยิร์นมิวนิกก็แค่3ฤดูกาล3 ปี แล้วก็ไปหาความท้าทายใหม่พอมาอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหรากงอกเลย อยู่ยาว นะอยู่ยาวก็ตอนแรกเนี่ยสัญญา จะหมด ในช่วงกลางปีหน้านะครับก็คือพูดง่ายๆว่าจบฤดูกาลนั่นแหละ สัญญาก็จะหมดโอ้โหก็มีการคาดเดา กันไปต่างๆนานามีโอกาสสูงนะที่ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยจะไม่ต่อสัญญากับแมนซิตี้เพราะว่าอันหนึ่ง มันอิ่มตัวแล้วมันถึงจุดอิ่มตัวมันประสบความสำเร็จมันคว้าแชมป์มาทุกอย่าง มันไม่เหลือความท้าทายใดๆแล้วกับแมนซิตี้หนึ่งนะฮะสองก็เป๊ปก็อาจจะอยู่ มาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเขาก็จะมาอยู่ที่ไหน เป็น10 ปีอ่ะก็ไม่เคยคุมทีมไหนเกิน10 ปีอ่ะนะฮะก็ดูแล้วก็มีโอกาสนะครับอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศ ไปคุมทีมชาติอะไรแบบนี้เห็นไหมมีข่าวกับทีมชาตินั้นทีมชาตินี้นะหรืออาจจะกลับไปคุมอู่ข้าวอู่น้ำกลับไปเขาเรียกว่าไปกู้สถานการณ์อะไรก็ว่ากันไปกับบาร์เซโลนาก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะแล้วก็คาดเดากันไปสุดท้าย กำลังจะต่อสัญญาใหม่ <laughs> กำลังจะต่อสัญญาใหม่ แน่นอนนะครับว่าค่าเหนื่อย ค่าเสียหายของเป๊ปเนี่ย มันสุดแสนมหาศาล ปกติธรรมดาก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับค่าเหนื่อยค่าตัวแพงที่สุดของผู้จัดการทีมเนี่ย อันดับหนึ่งของเมืองมนุษย์อยู่แล้ว ตกละสัปดาห์ ตกสัปดาห์ละประมาณ 380,000 ปอนด์ โอ้โหเฮ้ย นะเอาง่ายๆปีหนึ่งเนี่ย โอ้โห ปีหนึ่งก็มี รวมๆ20 ล้านปอนด์ นะสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็แน่นอนนะฮะสโมสรเขา รวยมั่งคั่ง เจ้าของนี่เป็น โอรสเจ้าอาหรับนะท่านชีคมันซู บินซาเยตอัลนายานเป็นไงล่ะลูบานจิ๋มระทมไอสัตว์ไม่เกี่ยวอันนี้ข้างหลังไม่มี นะผมจำชื่อได้แม่นยำท่านชีคมันซูนะครับเป็นเจ้าของทีม ทีเนี้ย ถามว่าแล้วทำไม แบบตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะถึงจุดอิ่มตัวแล้ว ดูเหมือนจะเดินทางมาถึงตอนจบ กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว แล้วทำไมเป๊ป กวาร์ดิโอลาถึง ยืดสัญญานะฮะยืดสัญญาของตัวเอง ต่อไปอีกผมนั่งคิดนอนคิดนะ มันก็มีหลายประเด็นนะครับคือ เรื่องของค่าเหนื่อยก็แน่นอนต่อสัญญาใหม่นะครับมันก็ได้ค่าเหนื่อยอาจจะเพิ่มขึ้นหรืออาจจะอย่างน้อยๆขี้หมูขี้หมา มันก็ไม่น้อยกว่าเดิมนะครับ อีกเรื่องนึงคือเรื่องของ ความผูกพัน เมื่อกี้ผมพูดนะฮะคุมบาซ่าโอเคเป็นลูกหม้อบาซ่า คุมมา4ปีนะครับไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก3ปี มาอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยโอเคอาจจะไม่ใช่ไม่มี DNA ไม่มีลูกหม้ออะไรนะฮะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องแถม มาอยู่ในแผ่นดินอังกฤษอีกต่างหากไม่ได้บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองแต่มันอยู่นานเข้าใจผู้บริหารเข้าใจมี คนพูดภาษาเดียวกันนับถือธงผืนเดียวกัน นะครับนะเจ้าของทีม แฟนบอล นี่ก็สำคัญนะครับแฟนบอลเพื่อนร่วมงานมันทำให้เกิดความแบบแหมมัน อยู่ไปก่อนดีกว่ามันทิ้งไม่ได้ นะมันไปไม่ได้มันยังไปไม่ได้นะครับครั้นจะกลับไปบาซ่าไปกอบกู้อะไรล่ะตอนนี้ฮันส์ดิเตอร์ฟลิกก็ ทำบาซ่ากลับมาแล้วนะฮะกลายเป็นทีมที่ ฟอร์มการเล่นดุดันร้อนแรงและกระซวกไส้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่จำเป็นต้องกลับไปกอบกู้อะไรทีมชาติก็ดูแล้วแหม สเปนเขาก็มีอยู่บราซิลเขาก็มีอยู่ นะแล้วตัวเองจะไปคุมทีมชาติอื่นมันก็ดูกระไรอยู่ แต่ <laughs> ที่ ถุยนะฮะโทษโทษโทษ แต่ที่สำคัญ เหนือสิ่งอื่นใด ในมุมมองของผมนะครับ ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลย คือ ฤดูกาลนี้เนี่ยแหละ ฤดูกาลนี้แมนซิตี้มีปัญหาสารพันเลยนะครับ ชัดๆเลยคือผู้เล่นตัวหลัก บาดเจ็บ ถูกอาการเดี้ยงลักพาตัวไป นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรดรีเควินเดอร์บรอยจอห์นสโตนมันจะสลับสับไป นะครับในขณะที่ขุมกำลังจำนวนหนึ่ง อายุ เริ่มที่จะร่วงโรย นะฮะเริ่มที่จะอายุมากใบไม้ร่วงกาลเวลา เพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่แมนซิตี้มีโอกาสเพลี่ยงพล้ำสูง เต็งหนึ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนนี้ทุกสำนัก ให้ ลิเวอร์พูลครับ ในขณะที่ ซุปเปอร์คอมไม่ว่าจะสำนักไหน นะจะสำนักสถิติที่แม่นยำอย่างออปต้าเคยได้ยินไหมออปต้า โอ้โหเขาให้ พวกพี่ๆเป็นแชมป์เนี่ย 60% วงเล็บอิสัตว์ <laughs> สูงนะ ให้พวกพี่ๆเป็นแชมป์เนี่ย 60% เพราะฉะนั้นเนี่ยแมนซิตี้เหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง เป็นเต็งสองก็จริงแต่เหลือแบบหลักสิบอ่ะ ก็ดูแล้วนะครับฤดูกาลนี้โอเคในทางทฤษฎี ตามหลังอยู่5แต้มมีอีก27นัด แต่ในโลกความจริงในทางปฏิบัติเนี่ย เราเห็นเหมือนกันว่าปีนี้ แมนซิตี้ เข้าใจตรงกันสัมผัสได้เหมือนกันคือปีนี้ฤดูกาลนี้ แมนซิตี้ไม่เหมือนเดิม โอเคแหละ แมนซิตี้เนี่ยสามารถเข้าเบรกได้ชนะติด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 กันเป็นสิบสิบนัด โดยเฉพาะยิ่งในช่วงท้ายฤดูกาล แต่สิ่งที่เราสัมผัสเรารู้สึกอ่ะเฮ้ยมันก็เกิดขึ้นมาบ่อยแล้วอ่ะ บางทีปีนี้ แหมมันอาจจะดู อ่อนล้าโรยแรงดูแบบ มันไม่มีแรงจูงใจนะเพราะว่าคว้าแชมป์มาเนี่ย พรีเมียร์ลีก4สมัยติดต่อกันแรงจูงใจมันถดถอยลงไป นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป๊ป จบฤดูกาลนี้ แมนซิตี้ไม่ได้แชมป์ถือว่าล้มเหลวนะครับ ถ้าจบฤดูกาลนี้ไม่ต่อสัญญาแล้วแมนซิตี้ล้มเหลวนั่นหมายความว่า คุณหาทางลงได้ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ คือมันจบแบบเหมือนผู้แพ้โอเคแม้ว่าคุณจะ มีเกียรติประวัติสะสม ความสำเร็จมามากมายก่ายกองก็จริงแต่ฤดูกาลสุดท้ายนี่มันสำคัญ คือมันลงไม่สวยลองนึกถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเห็นไหม ตอน ฤดูกาล 2012-2013 ตอนแรกๆเนี่ยนะก่อนที่เมียแกจะป่วยเนี่ย แกก็ไม่มีทีท่าว่าจะอำลาตำแหน่งง่ายๆแต่ทีนี้มันประกอบกับแมนยูฤดูกาลนั้นโอ้โห พุ่งทะยานเข้าเส้นชัยแบบสบายๆไม่มีปัญหาอะไร นะครับ มันถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมลงตัวไง เฮ้ยถ้าลงตอนเนี้ยลงตอนที่แมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ใช่ไหมครับ เป็นการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่20เนี่ย มันเป็นการลงที่แบบโอ้โหสวยว่ะ นะมันเป็นการลงที่แบบเฮ้ยเหมาะสม เพราะฉะนั้น เป๊ปฤดูกาลนี้กล่าวว่า ตอนแรกอาจจะกล่าวว่าเฮ้ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแม่ง5สมัยติดต่อกันแล้วลงนะจากบัลลังก์แบบสวยๆเลยอำลาตำแหน่งนะครับเปิดโอกาสให้กุนซือคนอื่นเข้ามาสืบทอดมรดกแทน สวยๆเลย แต่กลับกลายเป็นว่าฤดูกาลนี้มันล่อแหลมต่อความล้มเหลว มีโอกาสสูงที่จะประสบความไม่สำเร็จเพราะฉะนั้น เฮ้ย เดี๋ยวก็ต่อสัญญาเอาไปก่อนนะ1+1 ปีออกไปก่อนเพราะว่าถ้าฤดูกาลนี้เกิดอุบัติเหตุทางลูกหนังไม่ได้แชมป์นะครับหรืออะไรก็ตามแต่ฤดูกาลหน้าเดี๋ยวสร้างทีมใหม่เดี๋ยวซื้อผู้เล่นใหม่เดี๋ยวโทรศัพท์ไปขอเงินท่านชีคนะ เอาเงินมาซื้อตัวผู้เล่นใหม่และคว้าแชมป์ให้ได้ก่อนที่ตัวเองจะลงจากตำแหน่งอำลาจากบัลลังก์แบบสวยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับในมุมมองของผม ที่เป๊ป ตัดสินใจต่อสัญญาใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามรายงานข่าว นะ นั่นหมายความว่า <laughs> นั่นหมายความว่า <laughs> นั่นหมายความว่า <laughs> อย่าไอ้บูมึงอย่าบอกอย่างนั้นมึงไม่ต้องเอาใจพวกพี่ๆเขาขนาดนั้นนั่นหมายความว่า <laughs> ไอ้บูอย่าไม่จริงใช่ไหมไม่จริง <laughs> ยินดีกับพวกพี่ๆด้วยครับ